นิยายเสียง เรื่อง คนโปรดของจอมทัพ
ตอนที่สิบหก หายนะมาเยือน ผมกัดฟันแน่น แต่ก่อนนี้แค่น้ำแก้วเดียวมันยังไม่เคยซื้อให้ผมกิน ไม่เคยออกปากก่อนว่าจะเลี้ยง นอกจากว่าผมจะขอให้เลี้ยง แล้วนี่อะไร จู่ๆมีผู้หญิงหน้าตาน่าเอ็นดูมาขอบคุณที่เลี้ยงเค้ก ผมต้องรู้สึกยังไงวะ วันที่กลับจากพัทยาค่ะ น้องตอบพร้อมยิ้มสดใส ผมเคยคิดสงสัยว่าถ้าผมเกิดมาเป็นผู้หญิงจะหน้าตาน่ารักแบบนี้ไหม เพราะผมไม่ได้อยากสวย ผมว่าคนน่ารักแบบน้องมันนี่น่ามองกว่าเยอะ น้องเขามีแบงค์พัน ที่ร้านไม่มีทอน กูเลยจ่ายให้ ไอ้จอมอธิบาย แต่ทำไมผมไม่รู้สึกดีขึ้น โชว์ป๋าจนน่าหมั่นไส้ รวยเนอะ ว่าแล้วก็แขวะไปทีนึง หงุดหงิดว่ะ พี่ๆทานข้าวกันหรือยังคะ น้องมินอะไรนั่นถามพร้อมรอยยิ้มอีกแล้ว บ้าเอ๊ย แล้วดูไอ้ราเชนดิ ยิ้มให้ปากจะฉีกถึงหู หน้าหม้อ ผมแอบชำเลืองมองอาการของไอ้ทัพเทวินหน้าหมา ดีที่มันทำเหมือนไม่ได้สนใจ ทำเพียงแค่มองดูสถานการณ์ ยังครับ กำลังจะไปพอดีเลย ไอ้ธารเป็นคนตอบ ไอ้นี่ก็ดูเฉยๆ ยิ้มบางๆ แบบที่มันชอบทำ เดาอาการไม่ถูก เออ งั้นน้องมินไปด้วยกันดิ เดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าว ถือว่าเลี้ยงต้อนรับน้องรหัส มึงถามกูสักคำไหมไอ้ฟ้าว่ากูอยากให้น้องรหัสมึงไปด้วยหรือเปล่า ดีเลยค่ะ หนูไม่มีเพื่อนพอดี หยุดยิ้ม ไม่หยุดกูจะจิ้มตาแล้วนะ ไม่มีใครคบเหรอ เอิ่ม พี่หมายถึงไม่มีใครเป็นเพื่อนเหรอ นิ้วมันจิ้มตาไม่ได้อย่างที่ใจคิด ปากก็ขอทำหน้าที่แทนหน่อยแล้วกัน ทำไมอยู่ดีๆก็นิสัยเสียก็ไม่รู้ อ๋อ มีค่ะ แต่เรียนคนละวิชา เลยเลิกเรียนไม่พร้อมกัน ผมว่าคำถามมันน่าจะมาจากปากผมนะ ทำไมเวลาตอบเด็กนั่นต้องมองไปที่ไอ้จอมด้วยล่ะ งั้นไปโรงอาหารกันเถอะ กูหิวละ ไอ้ราเชนทำหน้าแป้นแล้นชอบใจเหมือนได้เมียใหม่ กูไม่ไปนะ ไม่ค่อยหิว หึ ก็อยากรู้นักว่าเพื่อนจะเลือกใครระหว่างผมกับน้องมิน เอ้า เมื่อกี้ไหนบอกหิว ก็ตอนนี้ไม่หิว ผมกอดอกเชิดหน้าขึ้นอย่างเอาแต่ใจ ดูซิว่าถ้าผมไม่ไป พวกเพื่อนๆยังจะกล้าไปอีกไหม ไม่รู้แหละ ถ้ามันไปผมงอนทั้งแก๊งเลยคอยดู พวกมันน่าจะรู้ความงี่เง่าของผมอยู่แล้ว ไปด้วยกันนี่แหละ ยังไงก็เรียนพร้อมกัน ไอ้ฟ้าพยายามกู้สถานการณ์ รู้แล้วสินะว่ากูไม่โอเค กูหิวข้าว ไปเป็นเพื่อนหน่อย ไอ้จอมจับมือผมเตรียมจูง ผมรั้น คนไปกันเต็มเลย เพื่อนเยอะแยะ ไม่ต้องมีกูก็ได้ มีน้องมินคนน่ารักกันแล้วนี่ ก็กูอยากให้มึงไปด้วย ได้ไหม หึ ทำไมจอมทัพต้องทำเสียงอ่อนโยนแบบนั้นด้วย แถมสายตาที่มันมองมาผมก็มองมาก็เยิ้มซะจนผมอดเคลิ้มไม่ได้ บ้าเอ้ย ทำแบบเนี้ยกูก็แพ้ดิ เอิ่ม จะไปกันหรือยังคะ หนูหิวแล้ว หิวก็ไปหาแดกสิ มายืนรอผู้ชายทำไม เออว่ะ ผมว่าผมตัดสินใจได้แล้วว่าจะไม่ชอบน้องมิน สรุปเลย ไม่ชอบ โปรด ไปกินข้าวกันนะ ไอ้จอมหันมาอ้อนอีกรอบ คราวนี้มันบีบแก้มผมด้วย บ้าเอ้ย ทำแบบนี้ก็เขินสิ ความงอนเก็บไว้ก่อนก็ได้ ผู้ชายต้องมาก่อน เออเออ รีบแดกรีบเสร็จ กูขี้เกียจรอ ว่าแล้วก็สะบัดตูดเดินนำทุกคนไป คิดไปคิดมาผมต้องไปด้วยนี่แหละถูกแล้ว จะปล่อยให้คนอื่นมามีความสำคัญกว่าได้ยังไง ผมยังคงทำหน้างอนพอเป็นพิธี นึกแล้วเจ็บใจ เรื่องอะไรต้องไปทำป๋าจ่ายค่าเค้กให้สาวด้วย วันนี้ในคลาสเรียนผมเลยไม่นั่งข้ามไอ้จอนั่งข้างไอ้จอมซะเลย เชอะ แชท ปานปวีร์ ทัพเทวิน มึงเป็นไรอะ ส่งมาหาพ่องอาจารย์สอนอยู่ แล้วทำไมวันนี้ไม่นั่งกับกู เบื่อขี้หน้ามึง ผมปิดโทรศัพท์แล้วเก็บลงใส่กระเป๋าตามเดิม ทำไมจะต้องคอยให้บอกด้วยล่ะว่าเป็นอะไร มันควรจะรู้ตัวไหมว่าผมงอนมันเรื่องอะไรอยู่ วันนั้นทั้งวันผมเรียนแทบจะไม่รู้เรื่องเพราะหงุดหงิด เรื่องไอ้จอม พอเลิกเรียนผมก็ไม่ยอมนั่งจักรยาน ถึงมันจะออกปากว่าเป็นคนปั่น ผมเลยให้ไอ้เชนไปซ้อนมันแทนแล้วแย่งรถไอ้เชนปั่นกลับหอคนเดียว เดี๋ยวต้องไปจัดการเอาโซ่รถตัวเองขึ้นสักที ไม่ง้อมึงแล้วจอม ดูมึงสิ กูแสดงออกชัดว่างอนขนาดเนี้ยมึงยังทำเฉย กูหักคะแนนมึงแน่ ไม่ต้องมาจีบ แชท สีฟ้า ปานปวีร์ เขาถามว่ามึงมีแฟนหรือยัง กูเลยบอกยังไม่มี น้องเขาปลื้มมึงตั้งแต่วันที่มึงเลี้ยงเค้กว่ะ แต่มึงให้ไลน์เขาไปแบบนั้นจะดีเหรอวะ ถึงน้องมินบอกว่าจะคุยแค่เรื่องเรียนก็เถอะ ถ้าคนโปรดรู้แล้วโวยวายล่ะ มึงเคลียร์กันเองนะ กูไม่ยุ่ง แต่กูว่าไม่ต้องบอกดีกว่า เดี๋ยวแม่งเป็นเรื่อง กูรู้แล้ว เอ้า คนโปรด อยู่กับไอ้จอมเหรอ เหยอพ่อมึงสิ ไลน์กูไอ้ควาย ผมกำลังจะไปอาบน้ำเตรียมตัวนอน แต่พอดีกับข้อความที่เด้งเข้ามารัวๆ ผมอ่านทุกข้อความจากไอ้ฟ้าก็เลยรู้ว่ามันไม่ได้ตั้งใจจะส่งหาผม ทีแรกก็งงว่าใครจะจีบผมหรือว่ายังไง แต่พอประโยคหลังๆ ผมก็เลยเข้าใจ จอมทัพให้ไลน์น้องมิน สีฟ้าเหงื่อแตกพลั่ก วางโทรศัพท์ลงเหมือนคนสติหลุด ก่อนจะแหกปากขึ้นท่ามกลางเสียงต่อสู้ในเกมที่มีธารนทีและราเชนกำลังฟาดฟันกันอย่างเอาเป็นเอาตาย ชิบหายแล้วพวกมึง ไอ้ห่า ตะโกนทำเหี้ยอะไร กูตกใจหมด ธารนทียันเปรี้ยงเข้าไปที่สะบั้นเอวของสีฟ้าหนึ่งที ก่อนจะหันมาจับจอยคุมเกมต่อ ไอ้ควายฟ้า ไอ้เหี้ย กูโดนยิง มึงเลิกสนใจเกมก่อน หายนะกำลังจะมาเยือน ไอ้จอม สีฟ้าวิ่งหน้าตั้งออกจากห้อง ธารนทีและราเชนลุกขึ้นวิ่งตามอย่างงงๆ เรื่องใหญ่หรือเปล่าไม่รู้ แต่ถ้าสีฟ้าสติหลุดแบบนั้นเขาก็ต้องตกใจไว้ก่อน สีฟ้าทุบประตูห้องจอมทัพที่อยู่ชั้นเดียวกันแต่ถัดออกไปจากห้องตัวเองอีกประมาณห้าหกห้อง จอมทัพมาเปิดประตูด้วยสีหน้าตกใจ ไอ้จอม จอมทัพ มึงยังไม่ตายใช่ไหม อะไรของมึงไอ้ฟ้า แห่กันมาทำไม คนโทรไปแจ้งพวกมึงเหรอว่าได้กลิ่นศพจากห้องกู จอมทัพที่เริ่มตั้งสติได้ก็เตรียมจะด่า ถ้าเรื่องไม่สำคัญมากพอแล้วมาทุบประตูห้องแบบนี้เขาจะเตะเรียงตัวให้ดู มึงทำใจดีๆไว้นะ คือ กู กู ไอ้จอม สีฟ้ายังไม่ทันได้อธิบาย ประตูตรงห้องตรงข้ามของจอมทัพก็เปิดออก พร้อมร่างเล็กที่ยืนหน้าแดงก่ำในมือถือโทรศัพท์ไว้แน่น จ้องจอมทัพด้วยแววตาเอาเรื่อง ราเชนและธารนทีถอยหลังคนละก้าวโดยอัตโนมัติ รู้ตามสัญชาตญาณว่าว่าหายนะกำลังจะบังเกิด ส่วนสีฟ้ายืนขาสั่นกำลังคิดวิธีเอาตัวรอด จอม กูปวดท้อง กูไปขี้ก่อนนะ พูดจบตัวสร้างเรื่องก็วิ่งกลับห้อง ราเชนรีบสะกิดธารนที มึง มึง เราสองคนต้องอยู่ไหม อยู่ อยู่เก็บศพไอ้จอม เสียงโวยวายของปราณปวีดังพอที่จะทำให้ห้องข้างๆอีกสองสามห้องเปิดประตูออกมาดูเหตุการณ์ ราเชนหันไปโบกไม้โบกมือ เหมือนบอกว่าไม่มีอะไร ก่อนจะคิดหาวิธีพาตัวเองออกไปจากตรงนี้ กู กูไปช่วยไอ้ฟ้าเบ่งขี้ก่อนนะ วันนี้มันท้องผูก เหตุผลที่ทำเอาคนฟังแทบจะอาเจียน แต่ก็เหมาะสม เพียงพอกับสถานการณ์แบบนี้ ธารนทีคิดว่าไม่จำเป็นต้องใช้เรื่องราวอะไรมากมาย เอาแค่ให้คนฟังงงหรือเหวอก็แล้วก็อาศัยจังหวะชิ่งได้ทันที เออ กู กูก็จะไปให้กำลังใจมัน จอม ตายแล้วค่อยเรียกกูนะ ถึงแม้ตอนนี้กูจะยังไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยก็เถอะ สู้ๆนะจอมทัพช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วย ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะ เจอกันใหม่ตอนหน้าจ้า